เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda ซิตี้ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงครับสภาพเดิมสวยพร้อมใช้งาน เครื่องดีครับรถบ้านสภาพดีเจ้าของดูแลอย่างดีไฟหน้าใสกิ๊บสีสันใสเงางามทั้งคันราคาไม่แพงด้วยนะครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง Honda ซิตี้ ปี สองพันสาม นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทมือเดียวป้ายแดงด้วยคุ้มๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยตอนนี้แล้วก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนครับท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่ลาดกระบังติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้คันนี้ติดแก๊สครับใช้งานได้ปกติเดินทางกันแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงครับเบาๆไปเลยสวยทั้งคันนะครับตะเข็บซอกหลืบเดิมๆหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเลขไมล์เพียงแค่แสนกว่าๆเท่านั้นเองห้องเครื่องสวยสะอาดขับดีแน่นอนครับ Honda ขับดีวิ่งฉิวท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ